นะคะ พี่น้องเจ้าใส่ปลาร้าป๋าเสดิร์ดค่ะ
แล้วบอกวิธีต้มปลาร้านะคะ
ค่ะ
ปลาร้าปลากระดี่นะคะ ต้มอย่าให้มันเดือดมาก ให้มันแค่ปุดๆ ถ้ามันเดือดมันจะ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
คนหนึ่งจับมือซ้าย คนหนึ่งจับมือขวาค่ะ เพราะว่าถ้าลักษณะนี้เขาจะจับคนละกระจาบ
ปลาป่นช้อนหนึ่งพริกแล้วแต่ชอบ น้ำตาลปี๊บปี๊บแท้นะคะ ช้อนหนึ่งมะนาวลูกหนึ่งค่ะ
เราไม่ได้ใส่น้ำมะขามเปียก
นะ
ไม่ใช่ค่ะ
เนิบเนิบ
แต่น้ำมะขามเปียกมัน
อันนี้แบบเส้นเล็กเหรอคะ
ไม่แซ่บ
เออมะนาวดีกว่า
โอ้อันนี้ตอนนี้เราทำเส้นเล็กนะคะ
อย่าลืมทำไก่โอกจักชามเด้อ
ไก่อกจักชามไก่อกอยากเห็นเหมือนกันค่ะ
อยากทำอ่ะ
ไม่เปรี้ยวหรอกค่ะ ไม่เปรี้ยว ไม่เปรี้ยว
มาขอคนได้ไหม
เขาจะได้แป้ง
หนูขอคนได้ไหม
โอ้ถ้า
ได้
โอเคมาเลย
ต้องขอก่อน ค่ะ
ใส่อันนี้เสร็จ
อ๋อต้อง
ค่ะ
บี้ได้เลยยัง ได้เลยใช่ไหม
น้ำมันจะนัวรู้จักน้ำนัวไหมน้ำมันจะขุ่นมาก
ถ้าน้ำตาลละลายไม่หมด
ค่ะน้ำจะนัวมาก
คือก็เป็นตัวแป้งเป็นก้อนๆแล้วเขาเรียกไก่โอก
อย่าไปใช่น้ำตาลปี๊บที่มันเป็นเม็ดเม็ดเด้อมัน
นะ เดี๋ยวเรา รอ อีกแป๊บนึงเราจะรอเห็นว่าไก่อกเป็นยังไงนะคะขนมจีนไก่
จะแตก
ถ่ายไว้เดี๋ยวไปทำ
อก
มันเขาไม่เรียกขนมจีนไก่โอกหรอกเขาเรียกว่าตัวไก่โอก
อะไรใส่มา
8 หัว
เลยแหละ
ตัวไก่อกเลยอะ
กี่หัว
8
1 2 3 4 5 6 7 8
เขาก็ต้องขอกดลงนิดนึง
ให้มัน เช้าก่อน
กินได้ใช่ไหม 8 หัวอันนี้ประมาณ3 หัวที่เขาขายในตลาดเนาะ
สามหัวค่ะ สามหัวก็ลดไอ้พวกนี้
ขนมจีนนี่ไม่ขายใช่ไหมคะ
ถ้าทำสามหัวอย่างนี้ได้สองจาน
ไม่ขายเป็นโลป่ะ
ถ้า
เขาขายเป็นโลป่ะ ยังไม่ขาย
วันนี้ไม่มีถุงใส่ขายแล้วค่ะ
ที่นี่ไม่ได้ขาย
วันนี้แจกก็พอไม่พอแล้วค่ะ
วันนี้แจกให้ชิมฟรีค่ะ
แต่ไม่ได้แจกกลับบ้านนะคะแจกชิมฟรีเฉยๆ
อันนี้ใส่ที่หลังใส่ คนแค่ให้มันเข้ากันอย่าไปคนมากเพราะว่าเดี๋ยวมัน
ถ้าท่านใดสนใจจะไปชิมเพิ่มเติมให้ไปชิมที่ร้าน
จะเหม็น
หม้อดิน
กินไหม
ค่ะให้ไปชิมที่ร้านหม้อดินตก
มีถ้วยไหมล่ะลูก
ประโดกนะคะ
เอามีถ้วยชิม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ไหมล่ะ
ค่ะ
นะคะ
เอาละเอาละ
ท่านใดติดใจ
ตัก
อยากจะไปชิมอีกที่ร้านหม้อดินนะคะและที่งานขนมจีน
เอาละ เราได้แล้วล่ะของเราวันนี้
บ้านประโดกตั้งแต่วันที่2ถึง
ต้องแบบนี้
6 ธันวาคม
ค่ะ ค่ะ
2559
นะ
ณ ที่โรงเรียนชุมชนบ้านประโดกโคกไผ่
อะไรคะเอาแค่นี้ไม่ต้องหรอกลูกเอานี้ไปด้วยกันพออัน
ค่ะนะคะ
หนูมีชามไหมล่ะลูกพี่นุ่นอยากกิน
เดียวพอ
รอจนอันสุดท้ายนะคะ
ไม่มีชามอ่ะ
พอแล้วค่ะให้คนอื่นบ้าง
อีก
ใครทำขายเราทุกวัน
ค่ะกรรมวิธีก็แช่เหมือนกันเลยนะคะ
ปลาร้าสองจังหวะไอ้พวก
พี่จอนขาจับแล้วจะมือสั่นค่ะ
แต่ว่ามะนาวค่ะเนี่ย
ค่ะ
มะนาวลูกหนึ่งช้อนหนึ่ง
พี่อภัยค่ะ
ผักแท้นะคะ
ตอนนี้มีคนตอนนี้ที่ร้านเนี่ยได้ทำสาธิตไหมคะหรือว่าสาธิตแค่ตามงานเฉย
ขนมจีนแปดหัว
ถ้าแบบว่าสาธิตตามงานเฉยๆตามที่ทางจังหวัดหรือกระทรวงอบจ
ๆติดต่อมา
ติดต่อมาและเราก็จะมา
พี่ยินดีที่จะมาสาธิตงานถ่ายทอด
ค่ะ ค่ะ
โอ้ จะเอาใช่ไหม เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะพี่อภัยใครเชิญก็คือไปสาธิตให้ทุกที่
ค่ะ อันนี้คุณตุ่น
ค่ะ
โทรหา
ค่ะ
น้องตุ่นโทรหาประจำ
โอ้ค่ะ
จ้ะ ความให้มันต่อกันเสร็จแล้วมันก็จะเป็นวงสวย
ก็เอาไป
ค่ะ
เม็ดกระถินก็ได้ เม็ดกระถินก็ได้แต่ว่าไม่ถ้าไม่ใช่
อันนี้คือที่เขาเรียกว่าจับเส้นหรือเปล่า
ค่ะ
มันจะ
เป็นที่มาของคำว่าจับเส้น
เดี๋ยวคนจะไปกินเม็ดกระถิน
ค่ะ ความลง
อันนี้เดี๋ยวเอาให้พี่
สวยงาม
พี่นุ่นไปฝึกจับ
สวยงามนะคะสวยงาม
ลองจับเตรียมให้
ของแท้ของแท้จากประโดกตำบลเมืองไวค่ะ จ้ะ
อันนี้จะให้น้องเขา
ของแท้เลยภาษาโคราชวันละคำ
เอานี่นายกให้
น้องตุ่นชิมอิ่มยัง
ยังไม่ได้
เอายัง